สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมครับกิริตบอยรถบ้านครับผม วันนี้เราอยู่กันที่สาขาชะอำนะครับแล้วผมก็มีรถกระบะนะฮะบอกเลยว่าตัวนี้ตัวจับจ้าบอีกตัวหนึ่งนะมานำเสนอนะ ใครเนี่ยที่กำลังหารถกระบะอยู่นะแบบว่าในการใช้งานแบบพ่อค้าแม่ค้าแบบว่าจะขนของขนผลไม้พืชผักเลยเจ้าคันนี้อาจจะเป็นทางเลือกของคุณนะครับอ่ะ Isuzu Dragon นะครับเป็นตัว Power นะครับผมก็โมเดลปีของเขานะเป็นตัวปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะเดี๋ยวมามาดูในส่วนของรูปร่างหน้าตากันก่อนเลย เจ้าคันนี้จะเป็นสีเขียวน้ำทะเลนะครับ สวยๆเลยนะ ด้านไฟหน้าครับไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ ตรงด้านล่างนี่จะมีไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเสริมในส่วนของกันชนด้านหน้ามาให้ด้วย ด้านท้ายก็มีด้วยนะครับ โลโก้ Isuzu ชัดเจนนะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างกันครับ ในส่วนของล้อนะครับ เจ้าคันนี้นะครับล้อคันนี้จะเป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้วนะจะเป็นสีเงินนะครับสีดำนะตัดสลับกันนะครับ สวยๆ ยางของเจ้าคันนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่ด้วยยางปี สองพันสิบแปด นะใช้งานได้อีกนานนะครับ มาดูกันต่อเลยครับ กระจกสีเดียวกับตัวรถนะฮะกันสาดครับติดมาให้ครบ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยนะฮะ บอกเลยว่าแม็กไลเนอร์เจ้าคันนี้นี่กริบกริบใหม่ๆเลยพร้อมใช้งานนะใช้งานได้อีกนานเลยนะบอกเลยว่าตรงนี้สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันก่อนเลยครับ โห สำหรับเจ้าคันนี้นี่เห็นเป็นรถเก่าอย่างนี้นี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับบอกเลยว่าดีครับดีสำหรับเจ้าคันนี้นะภายในก็กว้างๆครับอ่านี่ในส่วนของที่บังแดดนี่ใหม่ๆกิ๊บๆอยู่เลยนะฮะ สำหรับเจ้าคันนี้นี่ก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ด้านกระจกนะนี่ผมกดให้ดูเลยนี่นะครับ มาดูในส่วนของคอนโซลรวมๆด้านหน้าเลยคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีเทานะครับก็เป็นสีเทาตัดสลับกับสีดำนะครับ สวยๆเลย ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย power นะครับสี่ก้านนะสำหรับเจ้าคันนี้นะยังสามารถใช้งานได้อยู่นะใช้งานได้ดีควบคุมรถได้นะครับ แล้วเลขไมล์ของเจ้าคันนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่านะต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นปี เก้าสิบ ตอนปลายนะเลขไมล์ขนาดนี้ก็ถือว่าผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อยค่อนข้างโอเคเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะมาต่อกันด้วยในส่วนของด้านกลางครับเครื่องเล่นนะสำหรับเจ้าคันนี้ก็เปลี่ยนมาให้แล้วนะเครื่องเล่นตัวนี้ก็สามารถฟังเพลงได้นะในส่วนตัวนี้จะรองรับในส่วนของ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี ด้วยนะครับมี เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะสำหรับเครื่องเล่นตัวนี้ก็รองรับเยอะครับผมในส่วนของแอร์ครับแอร์เย็นนะเดี๋ยวเบาหน่อยแล้วกันเย็นมากเลยอ่ะแอร์ก็จะเป็นแอร์อนาล็อกปรับ manual นะครับผมเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์กระปุกแบบห้า speed นะครับผมนี่ก็จะเป็นเบรกมือนะฮะ เรามาดูกันต่อในส่วนของเบาะก็เบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะตัวนี้ก็จะผสมกับหนังด้วยนะจะมีในส่วนของลวดลายกราฟิกดีไซน์เป็นลายเสือลายแมวประมาณนี้นะครับถือว่าสภาพดีใช้งานได้เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องกันเลยครับ สำหรับเจ้าคนนี้นะห้องเครื่องเนี่ยถือว่ากริบกริบมากเลยนะการที่จะดูรถมือสองนะต้องดูที่นี่เลยครับห้องเครื่องบอกเลยว่าดีมากสำหรับเจ้าคนนี้นะเจ้าคนนี้จะมีในส่วนของป้ายเพจนะเดิมๆอยู่ด้วยนะแน่นอนก็ไม่มีการดัดแปลงแน่นอนครับสำหรับรถจากทางบอยรถบ้านเรานะในส่วนของด้านคานหน้าแล้วก็ด้านแกล้มก็เดิมๆนะบอกเลยว่าสวยงามนะแน่นอนไม่มีในส่วนของอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะถ้าคนไหนสนใจและอยากจะมาลองขับก็สามารถมาขับได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะในส่วนของช่องทางการติดต่อไว้ด้านหน้านี้เลยนะครับก็สามารถเลือกดูรถคันอื่นๆได้ด้วยนะครับในช่องทางเราก็จะมีรถให้เลือกมากมายสองร้อยกว่าคันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะแต่ก่อนที่ผมจะไปผมขออัปเดตราคาของเจ้าคันนี้หน่อยนะสำหรับเจ้าคันนี้ครับ Isuzu Dragon Cab นะครับเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะโมเดลปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับอีกครั้งนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับบอกเลยครับว่าใครที่ต้องการหารถหลักแสนต้นๆนะเพื่อที่จะพัฒนามาเป็นปั้นหลักล้านให้กับคุณเช่าคันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันครับสำหรับวันนี้ครับผมคงต้องไปแล้วครับ แต่อย่าลืมนะครับถ้าคุณอยากได้รถให้มาที่บอยรถบ้านครับบอยรถบ้านของเรามีครบจบทุกรุ่นนะครับสำหรับวันนี้ผมกิริตบอยรถบ้านขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ